ดูนะครับ กัดปากกัน ได้แผลเลย นี่ฮะท้องแตกไอ้ข้างบนนี่ท้องแตกไปแล้ว นี่ท้องแตกเลย ดูนะครับ กัดกัน ไล่ก็ไม่ยอมเลิกนะฮะ ดูมันผิดใจอะไรกัน น่าจะเป็นพี่น้องกันแหละครับเหี้ยกับเหี้ย เดี๋ยวผมไล่มันออกก่อน ทะเลาะกัน เหี้ยกัดเหี้ยฮะ ปล่อยกัน ไอ้ตัวบนนี่ท้องแตกแล้ว ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมปล่อย ยุ่งกับเหี้ยก่อนวันนี้ ไป ไม่ยอมเลิกอีก ไอ้ตัวบนนี่ท้องแตกนะฮะ มันกัดกันนะเนี่ย มันเหนื่อยอยู่ ผมโยนใส่มันอยู่ดิ ไม่ยอมเลิกอีก เอาไม้ละงานนี้ ต้องแยกครับ แยกกันไป เออแยกกันละ แยกกันแล้วครับ ไปต่างคนต่างไปอย่าทะเลาะกันไอ้เชี่ย มึงนี่ชอบทะเลาะกัน ไปแล้วฮะ ไอ้เชี่ย ปอ ปากแตกครับ เลือดแดงเลย ตัวนี้ท้องแตกด้วย ไป แยกย้ายกันไอ้เชี่ย